สวัสดีค่ะ หนูแหม่มค่ะ บ้านดีที่สวยนะคะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้านะคะ เข้ามาชมที่ดินหนึ่งแปลงค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นป่าเบญจพรรณค่ะ เหมาะสำหรับทำฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์มวัวนม ฟาร์มวัวขุนก็ได้นะคะ หรือจะปลูกพวกไม้ยืนต้นนะคะ เป็นไม้เศรษฐกิจค่ะ หรือว่าจะเป็นกล้วย เป็นมะนาว เป็นมะพร้าวแกงนะคะ ตรงนี้ได้เลย ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่ สิบไร่สามงานกับหนึ่งตารางวาค่ะอยู่ตำบลอ่างหินค่ะ อำเภอปากท่อนะคะ จังหวัดราชบุรี ที่ดินของเราแปลงนี้นะคะ เป็นโฉนดนสสี่จครุฑแดงค่ะ แล้วก็ขายราคาไม่แพงนะคะ ราคาขายเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น ค่ะ ส่วนราคาต่อรองเนี่ยลูกค้าสามารถมาดูแล้วก็โทรสอบถามพูดคุยกับทางเจ้าของตรงได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ติดหน้าถนนนะคะ ถนนสาธารณะเนี่ยทางด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะคะ เป็นถนนสาธารณะดินนะคะ เป็นดินอัดแข็งค่ะ หน้ากว้างอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะอ่าแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านค่ะ มีเพื่อนบ้านอยู่ด้านในนะคะ อยู่ประมาณ สี่ห้า หลังค่ะ แล้วก็ไฟฟ้าน้ำประปานะคะ ก็สามารถต่อขยายจากเพื่อนบ้านด้านในมาได้นะคะ ส่วนน้ำเนี่ยสามารถเจาะบ่อบาดาลได้ หรือลูกค้าจะขุดสระท้ายที่ก็ได้นะคะ เพราะบริเวณท้ายที่เนี่ยลูกค้าแปลงด้านหลังนะคะ เขาก็ขุดสระกัน ที่ดินแปลงนี้ค่ะ มีหน้ากว้างนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบแปด เมตรนะคะ ความลึกเข้าไปอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เมตรค่ะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยความกว้างอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรค่ะ ที่ดินเนี่ยจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ห่างจากแยกปากท่อค่ะอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลนะคะ ห่างจากอนามัยอ่างหินค่ะอยู่ประมาณ สาม กิโลค่ะ ห่างจากอบต.อ่างหินอยู่ประมาณ สี่ กิโลนะคะ ห่างจากโรงพักทุ่งหลวงค่ะอยู่ประมาณ สิบ กิโลค่ะ ห่างเทศบาลทุ่งหลวงค่ะก็อยู่ประมาณ สิบ กิโลเช่นเดียวกันค่ะ ห่างเซ็นทรัลพระรามสองเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า กิโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ค่ะสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่ หกสิบห้า เมตรนะคะ คือที่ดินแปลงนี้น้ำจะไม่ท่วมแน่นอน แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ค่ะจะเสมอถนนเลยนะคะ ที่จะไม่ต่ำแล้วก็จะไม่มีบ่อน้ำอยู่ข้างใน สภาพดินจะเป็นดินร่วนปนทรายนะคะ สามารถปลูกกล้วยปลูกไม้ยูคานะคะ หรือว่าจะเป็นไม้เศรษฐกิจนะคะ ก็ได้เลย ที่ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ค่อนข้างเป็นเหลี่ยมสวยเลยนะคะ แล้วก็ธรรมชาติค่อนข้างน่าอยู่ค่ะ แล้วก็จะห่างจากจากถนนคอนกรีตเนี่ยเข้ามาเนี่ยอยู่ประมาณสัก ห้าร้อย เมตรนะคะ ด้านในเนี่ยที่แหม่มบอกค่ะ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ เป็นญาติพี่น้องกันค่ะ คืออาศัยกันอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า หลังนะคะ เขาก็จะลากไฟเนี่ยมาจากด้านหลังที่เป็นถนนเส้นหลักนะคะ เราสามารถเนี่ยโยงไฟมาได้นะคะ ติดต่อทางผู้ใหญ่บ้านนะคะ หรือว่าทางผู้รับผิดชอบในหมู่บ้านนะคะ ก็สามารถพูดคุยกันได้ สามารถเจาะน้ำบาดาลได้นะคะ ถ้าไม่อยากให้เปลืองพื้นที่ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ไม่ติดพันธะผูกพันใดๆนะคะ ก็สามารถพร้อมโอนได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากได้ที่ดินแปลงนี้หรือว่าสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ เพียงไร่ละ สามแสนห้าหมื่น ก็โทรติดต่อแมมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง ค่ะ แปดเก้าสอง สองสี่สองสอง นะคะ ที่ดินค่อนข้างสวยค่ะ แล้วก็เสมอพื้นเลยนะคะ ที่ดินไม่มีต่ำ มันเป็นที่ดอนนะคะ หน้าค่อนข้างกว้างค่ะ แล้วก็ในพื้นที่เนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นพวกป่าเบญจพรรณนะคะ สามารถใช้รถแมคโครค่ะ คือเข้ามาเคลียร์ริ่งพื้นที่ได้เลยนะคะ แล้วก็บริเวณใกล้เคียงรอบนอกค่ะ ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ขนาดใหญ่ๆ แถวนี้เขาก็จะปลูกพวกลำไยนะคะ ปลูกทุเรียนค่ะ ปลูกลองกอง ปลูกเงาะนะคะ แล้วก็จะปลูกกล้วยค่ะ แล้วก็จะมีปลูกผักบ้างที่ว่าส่งตลาดศรีเมืองนะคะ ถ้าใดสนใจที่ดินแปลงนี้ค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ เป็นโฉนดนสสี่จคุดแดงเนี่ย ก็สามารถโทรแล้วก็เข้ามาพูดคุยแล้วก็เข้ามาดูได้นะคะ นัดชมล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะ ที่ดินค่อนข้างสวยค่ะ แล้วก็วิวดีนะคะ แล้วก็ธรรมชาติ จริงๆแล้วว่าถ้าท่านใดเนี่ยอยากมาทำเป็นฟาร์มวัวนะคะ โดยที่ไม่ใช่แบบเป็นโรงเรือนใหญ่ๆนะคะ ก็คือมาทำฟาร์มเป็นฟาร์มไก่ชนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นฟาร์มไก่ไข่อะไรเงี้ยนะคะ ก็จริงๆแปลงเนี้ยแหม่มแนะนำมากเลยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างเงียบสงบ แล้วก็ไม่มีความวุ่นวายนะคะ แล้วก็ที่ดินก็ค่อนข้างดีนะคะ จะทำสวนทำไร่หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ราคาก็ราคาไม่แพงนะคะ เป็นราคาของทางเจ้าของด้วย ท่านใดนะคะ ถ้าชอบที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็แนะนำเข้ามาดูได้เลยค่ะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็แอดไลน์แหม่มมาได้เลยค่ะ ไว้ชมกันแปลงใหม่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ